เอาละครับวันนี้ผมก็มาตก สวายนะครับเหมือนเดิม อันนี้ก็ เหยื่อฟาร์มเฮาส์นะครับ สีแดงนะ วันนี้ผมจะมาใช้สีแดง เชี่ยเลยเนี่ย มาถึงก็เอ็นติดเลย เท่านี้นะครับผม ทุ่นผมอยู่นู่นนะครับ ไกลมากมองไม่เห็น อากาศวันนี้ก็ดีนะครับ หมายก็จะเป็นหมายเดิมนะครับ หมายหวายนะ หมายมหาชน โอเคเดี๋ยวยังไงเดี๋ยว ตัดภาพ ไปเลยแล้วกัน เมื่อกี้ถือทุ่นผมมันโดนดึงนะครับ อาจจะว่ายเฉี่ยว ก็เป็นได้นะ เราจะปัดขึ้นมาดูเหยื่อ ติดถุงนะเนี่ย โคตรเหี้ยเลยขยะโคตรเยอะ เอาใหม่อะเดี๋ยวเกี่ยวเหยื่อกัน ยังไม่ได้เลยพี่อุ้งมาเมื่อกี้ เมื่อกี้พี่เขามาถามว่าได้ปลาหรือยังนะฮะ ยังไม่ได้สักตัวเลย เตรียมเหยื่อเสร็จเรียบร้อยแล้วนะฮะ เดี๋ยวไปลองอีกไม้นะ เออไปไกลๆเลย นี่นะครับผม สายเอ็นผมจะไม่ปล่อยให้มันสูงมากนะ จะนั่ง รอดูมันพัดผ่านไปนะครับ เอาละ เช้าๆอย่างนี้ อากาศดีๆแบบนี้ ต้องมีสักตัวนะ ได้ที่นั่ง ได้ที่นั่งแล้ว โคตรคูล เอาอีก ต้นไม้แดกไป ผมก็จะถือ คันเบ็ดเอาไว้อย่างนี้นะฮะ เอาละครับ ตอนนี้นะ ทุ่นผมก็หายไปแล้ว ผมจะลองวัดดูนะ อื้อหือ อยู่นะครับ อยู่นะครับผม ต้องรีบอัด อัดมันนะ ข้างล่างมีตอนะครับ นี่นะครับผม ปิดเบรกก่อน มีแต้มนะครับ สวาย แต่ยังไม่ใช่ ที่เราต้องการนะครับ เดี๋ยวเราปิดเบรกแน่นๆก่อนนะ ผมจะเอามันขึ้นมาเลย ตัวนี้แรงโคตรดีนะครับ แรงโคตรดีเลย เอาละ เรียบร้อยนะครับ นี่ ฝากไอเบ็ดโซกังไว้ด้วยนะโคตรเหนียว บอกเลยของแท้ โอเค นี่จะเป็นตัวปลานะครับกับตะขอที่ใช้นะครับ หลุดได้ให้มึงหลุดนะ <laughs> เดี๋ยวผมก็จะ จัดการปลดก่อนนะครับขอปลาโชว์ก่อนนะ นี่นะครับสำหรับตัวนี้ ประมาณ โลเกือบโลนะ นี่สวาย สวายคลองนะครับ ไม่ใช่ปลาเลี้ยงนะ พื้นที่มันจำกัดก็เลย ได้ตัวง่ายหน่อย โอเคเยี่ยม สุดยอด ครับตอนนี้ บรรยากาศบรรยากาศยามเช้านะครับ ได้งัดสวายไปแล้วหนึ่งตัว แต่ยังไม่ใช่นะยังไม่ใช่ไซส์ที่เราตามหานะครับ ให้เขาไปละ พอดี เราก็ไม่ได้กินด้วยแล้วเขาก็เออ ตกปลาขายด้วยนะครับผมก็เลยให้เขาไป เรามาจัดกันต่อเลย ดูสิว่าจะมีตัวที่สองไหม ไป เอาละครับตอนนี้ ผมก็ ส่งเหยื่อ ชุดที่สองไปแล้วนะครับ แล้วก็รอนะ เมื่อกี้ถือว่ายังเล็กไปนะ บางคนถามไอ้เหี้ยตกปลาเลี้ยงหรือเปล่าอะไรหรือเปล่าเปล่านะ มึงดูคลองดิอะ ไอ้เหี้ยคลองมีอยู่แค่เนี้ย เนี่ย คลองมีอยู่แค่เนี้ยมันจะให้ปลาไปไหน เออ ปลามันก็อยู่ พื้นที่มันค่อนข้างจะจำกัดนะครับ แล้วเนี่ยข้างล่างนะฮะ ลูกปลาก็บานเลย ขึ้นแบบยิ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 บเต็มไปหมดเลยนะแต่ขยะโคตรเยอะ แต่ขยะพวกนี้ไม่ใช่ของนักตกปลานะครับ เป็นของคนในพื้นที่นะกินเสร็จก็ เซอร์เวย์ ซาเวียแม่งลงมาเลยถังขยะก็มีนะ ไม่เข้าใจ ไม่ไม่ใช่บ้านเรานะครับพูดมากไม่ได้ <laughs> ตอนนี้เราก็มารอนะดูซิจะได้แต้มใหญ่หรือเปล่า รอกันต่อไป ไปอีกแล้วนะครับ
ใช้เวลา
มาแล้วนะครับผมแต้มที่สองนะ เบ็ดที่ผมใช้จะเป็นเบ็ด ห้าโอ นะครับ ลอดได้ก็เก่ง แต่แรงเยอะชิบหายตัวนี้ แรงโคตรเยอะนะครับ แต้มที่สองนะ ก็ยังคงเป็น ตัวเล็ก ตัวเล็กเหมือนเดิม ครับ หมดแรงละ เราขึ้นเดี๋ยว โอ้ไม่ได้ไม่ได้ มาแล้วนะครับผม กับแต้มที่สองนะ ผมจะมาปลด ปลดเหยื่อกัน สุดยอด ตัวนี้ประมาณ ครึ่งโลนะครับ ปลดเหยื่อกันนี่นะครับผม นะครับ สวาย สวายฟาร์มเฮาส์นะครับ กับตัวเบ็ด ห้าโอ นะ วัดไม่อยู่มันก็ไปตายซะนะครับ เอ สุดยอด ตัวที่สองครึ่งโลเล็กกว่าตัวแรกหน่อย เก็บหมดนะครับวันนี้ วันนี้ผมมาเก็บปลานะครับ โอเค ขอจับก่อน ดิ้นโคตรดีครับตัวนี้ นี่นะครับ สุดยอด ครึ่งโล สวยเลย เดี๋ยวเราจะไป เก็บปลากันก่อนนะครับผม โอเคผมก็ ทำการ มานั่งจัดการเหยื่อชุดที่สามนะครับ ตัวเมื่อกี้เก็บไปแล้ว ไซส์ กำลังอร่อยนะมันไม่เยอะ เก็บไว้สักตัวหนึ่ง โอเคแต่เป้าหมายของเราวันนี้คือตัวใหญ่นะครับเราจะตามหาไซส์โล สองโลนะครับ อ่ะนะ สุดความสามารถละโลสองโล ดูคันเบ็ดกูมันจะให้กูงัดสิบโลเลยเหรอ
โอ้ยบ้า
เนี่ย จากการเหยื่อกัน โอเคตอนนี้ไม้ที่สาม ผมก็ได้ส่ง ออกไปแล้วนะครับ แดดก็เริ่มมาแล้ว เดี๋ยวขนมปังหมดผมก็จะ พอ เพียงเท่านี้แล้วนะครับ ว่าเดี๋ยวมันจะเริ่มร้อนละเราจะไม่มีที่อยู่แล้วนะ ตรงนี้มันไม่มีร่มเลย นี่เราก็มารอเหมือนเดิมนะครับ ไม่มีอะไรมาก สาย พี อี มันชอบเป็นเงี้ย มันมันชอบปลิวไปกับลมนะ เอาละครับ ตอนนี้ทุ่นผมก็ ลอยเข้าไปหา ฝูงมันแล้วนะ พวกนี้มันจะกิน ริมๆนะครับ เท่าที่ผมดู อุ๊ยทุ่นหายแล้ว ทุกคน เอาเลยนะ หึ อืม เพื่อนๆติดต่อนะครับ เดี๋ยวต้องรอรอมันคลายต่อก่อน โอเค นี่ครับผม ตัวเล็กแรงดีนะ ตัวใหญ่ว่ายไม่ค่อยมีแรง นี่ฮะ อยู่นะครับยังไงก็อยู่ ตัวนี้เป็นตะขอ ห้า โอ นะครับอยู่แน่นอน สาย พี อี สี่ นะ วิติบุรีเดี๋ยวผมตัดออก เมื่อกี้ ติด ยาสูบนะครับ <laughs> เดี๋ยวตัดออกไปแป๊บหนึ่ง โอเค สวยงามสามแต้มนะครับเช้านี้ ผมก็จะดึงขึ้นเลยนะ อ่ะยกแบบไม่ต้องกลัว เรียบร้อยนะครับผม
เบ็ดนิดนึงก็
<laughs> คันน้อยเดียวเบ็ด <laughs> ป้าทักเบ็ดคันนิดเดียวนะครับ <laughs> เอาละครับแต้มที่สามของผม มาแล้วครับ อืม แรงดี แรงโคตรดีนะครับตัวนี้ ไม่ได้เลย โอเค นี่นะครับตัวเบ็ด ปักอย่างนี้เลย
โอ้ตัวเบ้อเร่อเลย
<laughs> ตัวเบลอเลยตัวนี้ประมาณ ไม่รู้อ่ะเล็กอ่ะไม่ถึงครึ่งโลนะครับ นี่เบ็ด เกี่ยวแบบอย่างนี้เลย ไม่มีทางหลุดนะเมื่อกี้ผมวัดข้ามต่อไปเลย นี่นะครับ สวาย ตัวที่สามแต้มที่สาม ไซส์นี้น่าเก็บอีกแล้วนะมันไม่เยอะ แต่ให้มันไปโตเถอะ โอเค โอเคนะครับสรุปแล้วตัวเมื่อกี้เราก็เก็บนะครับเดี๋ยวเอาไปทำปลาแดดเดียวนะ อ่า ผมก็จะมา ใส่เหยื่อให้ดูอีกรอบนึงนะครับ โอเค นี่ครับฟาร์มเฮาส์ผมจะใช้เป็นขนมปังเฉยๆนะฮะ นี่เป็นฟาร์มเฮาส์ ตกปลานะครับปลาสวายกินแน่นอน แต่ถ้าเป็นหมายแบบปลาป่าหน่อยก็ต้องใช้พวกหัวเชื้ออะไรหน่อยนะให้มันมีกลิ่นอันนี้พื้นที่มันจำกัดนะแล้วปลามันก็ ว่ายอยู่แต่ในคลองเนี่ย ก็ไม่รู้จะไปไหน ฉีกครึ่งนะครับ ดูครึ่ง นี่ฉีกครึ่ง ฉีก เกี่ยวหัวนะครับ แล้วเกี่ยวหัวปุ๊บ นี่แล้วก็ทำสายให้มันอยู่อย่างนี้ แล้วก็บีบขนมปังคุมตัวเบ็ดไปเลยนะ โผล่ไว้แค่คอนะยังไงก็ติด แดดออกแรงแล้วว่ะ ถ้าไม้ไม้นี้ผมว่าผมจะพอนะครับ ได้ไปสามตัวละ เดี๋ยวตัวใหญ่เราเก็บไว้ทำสตอรี่เรื่อยๆนะ เดี๋ยวมันจะแบบได้ตัวใหญ่ไวไป สตอรี่เราจะไม่เกิดนะครับ นี่แค่นี้ แค่นี้เอง กับตัวเบ็ด ห้าโอ นะ โผล่โผล่ขอออกมาหน่อย เวลาปลากัดปุ๊บเนี่ยแม่งติดเลย ถึงมึงจะแค่จิบก็เถอะ ติดหมดนะครับ ไม่รอดหรอก ผมขอไปเคลี้ยงเหยื่อก่อนนะ โอเคนะครับ ตอนนี้ผมก็ได้ ส่งเหยื่อไปเป็นที่เรียบร้อยนะ มาดูซิว่าเราจะได้แต้มที่สี่หรือเปล่า เชี่ย เนี่ยไอ้สายไอ้สายสายกูมันชอบขึ้นต้นไม้นะ ไอ้ห่าเอ้ย บ้าหรือเปล่า อ๋อนะครับ รอนะครับ ก็รอ เช้านี้ถือว่าเปิด เกมได้สวยงามนะครับ สามแต้ม แต่จะให้ผมอยู่แบบทั้งวัน ไม่ไหวนะครับ เรามาตกเอาสตอรี่นะครับ ตัวไหนใหญ่ก็สุดยอด เล็กๆก็เดี๋ยวเอาไปทำปลาเค็มนะฮะ ปลาเด็ดเดียว พวกนี้พวกปลาสวายถ้ามันมันเยอะแล้วมันจะไม่อร่อยนะครับ ใครมีสูตรที่แบบ โยนปุ๊บกินปั๊บปลากินเร็วงั้นแนะนำคอมเมนต์เข้ามาได้นะ เดี๋ยวผมจะลองหลายๆสูตรให้ดูสำหรับหมายปลาชุกชุมแบบนี้ เยี่ยม หมายปลาเยอะอย่างนี้ครับ ตอนนี้ฝูงมันก็หายไปแล้วนะ เหมือนแดดออกเยอะแล้วฝูงฝูงมันลงน้ำไปนะครับ เกี่ยวป่ะไม่รู้ แต่ผมสังเกตดูแล้วมัน มันชอบเป็น แบบนี้นะครับ เดี๋ยวเรามารอดูกัน แต้มที่สี่จะมาไหม ตอนนี้ทุ่นผมก็ได้ลอย อ่ะ เดี๋ยวจะบอกก่อนว่าฝูงตอนนี้คือฝูงมันมาแล้วนะครับ ฝูงมันมาอยู่ที่เดิมละ ทั้งคลองนี้นี่คือมีแต่สวายนะครับผม มีสวายปลาดุก ปลาหมอนะครับ ปลานิลไม่มีนะ ตอนนี้ทุ่นเราอยู่ตรงจุดแบบว่า แบบ เรียกเป็นจุดที่เป็นจุดประสบภัยเลยก็ว่าได้นะครับเป็นจุดแจ็คพอต เอาล่ะจะมี ตัวกินไหม เรามาชมกัน ไอ้เหี้ยเอ็นกูก็เข้าต้นไม้อีกทำไมเอ้ย
What? What the fuck?
เอ็นแม่งชอบปีนต้นไม้นะครับเอ็นของผม ยกเบ็ดสูงก็ไม่ได้ เอ็นเอ็นเอ็นไอ้สัตว์ สายเอ็นขึ้นต้นไม้ ใครมีวิธีแก้ก็ บอกนะครับ รู้แน่นอนให้กูเปลี่ยนสายฮะ ตกแบบชิวๆ ตรงนั้นตรงที่ทุ่นผมอยู่มันจะเป็นพวก ช่วงตอนะครับตอจะเยอะมาก ไม่แน่ใจว่าจะ ไปติดตอก่อนติดปากปลาหรือเปล่านะ เดี๋ยวมาติดตามชมกันอีกทีนึง เอาละครับสำหรับวันนี้นะครับ ก็ต้องจบไปเพียงเท่านี้นะครับ อากาศร้อนมาก ไม่ไหวนะครับอยู่ไม่ไหวเหยื่อเราก็หมดแล้วสายก็ขาดพอดีนะครับ สำหรับคลิปหน้าจะ ได้ไซส์สิบไหมแต่มารอติดตามชมนะครับฝากกดไลค์กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะครับผม โอเคสำหรับวันนี้ บ๊ายบาย